Twin flame ไม่มีใครมาแทนที่ได้ twinflame ไม่ใช่แค่คนรักทั่วไป แต่คือกระจกสะท้อนวิญญาณของตัวคุณเอง คนที่เหมือนเกิดมาเพื่อกระตุ้นให้คุณเติบโตทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลง และกลับคืนสู่แก่นแท้ของตัวคุณเอง ถึงแม้ว่าจะมีใครเข้ามาเยอะแยะมากมายในชีวิตของคุณ แต่พลังงานของ twinflame จะไม่เหมือนกับใครเลย และไม่มีใครมาแทนที่ได้จริงๆ เพราะว่าคุณไม่ได้รักเขาแบบคนทั่วไป แต่คุณจำเขาได้ในระดับจิตวิญญาณ คุณไม่ได้เลือกเขา แต่ดวงวิญญาณของคุณเลือกกันมาก่อนเกิดแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ อาจจะเจ็บปวด แต่มันจะกระตุ้นการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของคุณ ความเจ็บปวดของการมี twin flame นะคะ twinflame จะไม่ได้อยู่ด้วยกันง่าย ๆ จะต้องมีช่วงแยกจากเพื่อการเติบโตของทั้งคู่ค่ะ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมหรือว่าพลังงานของทั้งสองคนสมดุลแล้ว จักรวาลก็จะจัดสรรให้ทั้งคู่กลับมาพบกัน หรือเป็นการกลับมา union กันทางกายภาพ และทำภารกิจคู่ร่วมกันอย่างถาวร twinflame เป็นคู่ที่หายากมาก และไม่ใช่ทุกคนบนโลกใบนี้จะมี twinflame